สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมจะเปิดกาชาใน Battle Cat ให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้จะมาเล่น Battle Cat ให้ดูหรอกนะ แค่มาโชว์ทีมที่ผมเล่นในตอนนี้เฉยๆ บวกกับผมจะมาทำเปิดคลิปเปิดกาชาด้วยนี่แหละ อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาเปิดกันเลยดีกว่า ผมตัวสั่นอยากจะเปิดเต็มทนแล้ว ตอนนี้ผมยังอยู่ chapter สองอยู่เลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวให้ดูทีมตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ แมวผม ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกทีมนึง อันนี้ทีมหลัก อันนี้ไข่ อันนี้เอามาไว้เล่นๆนะครับ เนี่ย อันนี้ไว้เล่น ก็มีกังฟู มีแมวคนป่า มีพัดลมแจกฟรี มีคาบุโตะที่เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆ มีแมว เขาเล่นเหมือนอะไรสักอย่างนะ เขาของเล่นโบราณของเด็กไทยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ที่มันทำจากไผ่แล้วมันเอาไว้ต่อกับขาครับ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ ไอตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยครับ แมวขายาวประจำทีม แมวเจ้าชาย แมว เอ่อ แมวขี่เมฆอะไรสักอย่าง ที่มันมีหน้ากากแปลกๆ แล้วก็แมวว่ายน้ำครับ มีทีมผมแบกอยู่ มีตัวแบกอยู่แค่นี้อ่ะ เพราะฉะนั้น ผมต้องการแมวเพิ่ม เอาล่ะ มาสุ่มกันดีกว่า ซึ่งผมจะไม่สุ่มตู้นี้นะครับ ผมอยากได้ตู้นี้มากกว่า แหม เจ็ดร้อยห้าสิบ มีพอดีเลย นี่สุ่มครั้งแรกนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอให้ผมได้ตัวเด็ดๆหน่อยละกันนะ อยาก ส่วนบอกตามตรงว่าผมอยากได้ตัวจิ้งจอกที่อยู่ทางซ้ายมือ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอตัวที่มันดูน่ารักน่ารักหน่อยก็โอเคแล้ว เอาล่ะ Let's go เจ็ดร้อยห้าสิบ มา ดูซิว่าจะได้อะไร โอเค แมวตัวนี้มีแล้ว แต่ก็เก่งดีใช้ได้ เก็บไว้ก่อน ต่อไป โอ้โห อันนี้มันก็มีแล้ว ไอ้ตัวว่ายน้ำตัวเดิมนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นร่างแรก <laughs> ก็ดีนะ เออ เออ อาจจะเอามาย่อเป็น อี เอ็กซ์ พี แทนก็เป็นได้ เพราะว่ากำลังขาด อี เอ็กซ์ พี เลย เอ่อ ไอ้นี่ ไอ้นี่ย่อย ไอ้นี่ย่อย ไม่เอา ไม่เอา เคยใช้แล้ว ก็เก่งแหละ แต่ว่าพอเจอศัตรูตัวใกล้ๆเก่งๆ แม่งก็กากไปเลย เฮ้ย ซูชิ แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้งานนะจ๊ะ ย่อย ต่อไป เออ แมวอะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะ เออ อันนี้ใช้งานได้ เดี๋ยวคิดดูอีกที อันนี้อัปเกรดแล้วจะเป็นแมวเลื่อยครับ จำได้เคยเล่นมันอยู่ อ้อ ลืมบอกไปนะครับ ผมเล่น ไอ ดี เอ้ย ผมเล่นใหม่นะเกมเนี้ย เมื่อก่อนผมเคยมี Uber Rare เก่งๆกว่านี้เยอะ แต่ว่ามันก็หายไปอะนะ เศร้าเลย แต่ว่าผมก็ทำใจได้แล้วกลับมาเล่นใหม่เลยแบบหนุกๆ เอาล่ะ ต่อกันดีกว่า เดี๋ยวนะใจคอจะให้ Uber Rare แค่ตัวเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ขอตัวที่มันดูเด็ดๆหน่อยแล้วกันนะ เออ เออ ไอแมว Shadow เมื่อกี้ก็ใช้ได้นะ ไอ้นี่ก็ใช้ได้ มีแมวใช้ได้เยอะไปหน่อยป่ะเนี่ย เอ้ย ตัวนี้เก่งตั้งแต่เริ่มเกม อันนี้โอเค อันนี้ชอบ เดี๋ยวค่อยอัพทีหลังแล้วกันนะ ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ฮึบ ยังยังยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายนี่สินะ งั้นน่าจะตัวที่สิบได้แล้ว เอาล่ะ ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ตัวที่สิบเอ็ด ชวึบ What the fuck เดี๋ยวนะ ยังไม่ตัวที่สิบเอ็ดเหรอ โปโก อันนี้ก็มีแล้ว แล้วก็เก่งจริง เป็นแมวเทพของ Battle Cat ในประจำเลย ตัวแรตัวนี้ อ่ะ ครบยัง ฮะ อ่ะ เออ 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 ไม่ได้เหรอ เช็ด โอ้ ยาวกันไป อันนี้ กว่าจะได้สุ่ม No ฉันไม่มี Uber Rare มันช่างน่าผิดหวังจัง แต่ Super Rare แม่งดันมีโคตรเยอะเลย จะดีใจหรือจะเสียใจดีครับ เอาล่ะครับ จบคลิป